ก็มีการเขียนถึงผมว่าในการประชุมประชามติ ผมไม่เข้าประชุม ผมเข้าไม่ได้นะครับ ผมไม่ใช่สสสื่อมวลชนน่าจะฉลาดกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกนะครับว่า เป็นกฎหมายที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ ซึ่งสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติตามหลักเกณฑ์ก็ต้อง25 คนใช่ไหมเราได้ตามหลักเกณฑ์ต้อง20เราได้เซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะเสนอกฎหมายนี้ หลังจากแถลงข่าวนี้เสร็จก็จะเสนอ เข้าสู่สภาเข้าสู่ หน่วยงานธุรการของสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายที่ นำไปสู่การบรรจุระเบียบวาระนะครับ ซึ่งเรามั่นใจว่ากฎหมายนี้จะได้รับการสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคครับเพราะเป็นประโยชน์กับประชาชนโดยตรง ผมไม่ได้อ่านหรอกครับ แต่เห็นประชาชนส่วนใหญ่อ่านแล้วก็ช่วยชี้แจงไปแล้ว